ที่ไปเนี่ย
ฮะ
ทำไปผมทีเลยเนี่ย
เหรอ
นี่เนี่ย
ถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวประกอบไม่ถูกนะ วันนี้มี
อืม
คันนี้บอกว่าสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทมือไม่ได้เนาะสตาร์ทมือไม่ได้ก็มีอาการมีแต่เสียงรีเลย์ดังดังแต๊กแต๊ก
รีเลย์น่าจะไม่เสียมั้ง
รีเลย์ดังแต๊กแต๊กเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรเสียกันแน่เนาะมาไล่เช็คเลยก่อนว่ารีเลย์ทำงาน รีเลย์ทำงานก็จริงนั่นแหละแต่ว่าหน้า contact มันถึงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็มาเช็คดูโดยการต่อตรงนี่เลยต่อตรงจี้ไปเส้นใหญ่สองเส้นจี้ตรงพอจี้ตรงเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดรีเลย์เสียมันจะต้องมอเตอร์จะต้องหมุนแต่นี่ เสียบไปปุ๊บก็เงียบมาก็เพ่งเล็งมาที่มอเตอร์แล้วก็ถอดมอเตอร์มาดูนี่มอเตอร์ นะแล้วเราก็จะมาถอดดูว่าถ่านน่าจะหมด
จะเป็นฐานเปล่าไม่รู้ ครับ
หรืออะไรสักอย่างเนาะเพราะว่ามันเป็นแปลงถ่านที่เป็นคาร์บอน นั่นแหละเป็นถ่านอะเหมือนพวกสว่าน
เพราะฉะนั้นตอนที่ช่างสายไปรู้สึกฐานมันจะไม่เท่ากันนะ
มอเตอร์ ต่างๆแล้วเราก็จะมาถอดดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคมาติดตามต่อไป
เมื่อกี้นะการข้าง <laughs>
ถอดมาแล้วก็จะมาเจอนี่ ถ่านมันหลุดจริงๆด้วย นี่ไงมันหลุดจากตรงนี้ เนี่ยมันหลุดจากตรงนี้นี่เองนะแต่ที่จริงถ่านมันยังไม่หมดแต่ขั้วมันหลุดไง มันก็ทำให้สตาร์ทไม่ได้ อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะโอเคต้องเปลี่ยนถ่านอย่างเดียว
เปลี่ยนฐานนะครับ
นะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่านก่อนนะถอดก่อน